คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีความโดดเด่นและมีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆของมหาวิทยาลัย ที่มุ่งจัดการศึกษาเพื่อผลิตบัณฑิตให้ไปเป็นครูของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นคณะครุศาสตร์จึงต้องมุ่งเน้นความสำคัญในสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องมาตรฐานทางวิชาการ ต้องจัดการเรียนการสอนให้มีมาตรฐานทางวิชาการ สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดในอนาคตต่อไปได้ เรื่องที่สองก็คือต้องมุ่งเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เพราะว่าเป็นคณะที่เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างเป็นแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นต้องทั้งครูบาอาจารย์ผู้บริหารครูบาอาจารย์รวมทั้งนิสิตที่ต้องผลิตไปสู่สังคมนั้นจะต้องเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างเป็นแม่พิมพ์ของชาติได้ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นบทบาทเป็นความสำคัญของคณะครุศาสตร์ที่มุ่งจัดการศึกษา ปัจจุบันคณะครุศาสตร์นั้นได้ขยายการศึกษาในทั้งในระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอก ทั้งในส่วนกลางและในส่วนภูมิภาคเพิ่มมากขึ้น โดยผู้โดยมีผู้ที่มีความสนใจมาเข้ารับการศึกษาเป็นจำนวนมากขึ้น เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์จึงถือว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนมุ่งให้นิสิตไปเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างเป็นครูของสังคม จึงขออนุโมทนาคณะครุศาสตร์ที่จัดการเรียนการสอนมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ไปเป็นครูของสังคมไปเป็นครูของแผ่นดินต่อไปก็ขออนุโมทนาชื่นชมไว้ณโอกาสนี้